รองชนะเลิศอันดับที่1วิทยาเขตน่านค่ะ
ครับก็เป็นรายการสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะ ยังไม่หมดนะครับ ยังมีต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ รายการที่149นะครับประเภท 4x400 เมตรนะครับรุ่นน้องใหม่ชายนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับ ได้แก่ คณะ เทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ได้แก่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ และรางวัลชนะเลิศอันดับที่1ได้แก่วิทยาเขตน่านครับ
สาวได้สาว ชุลมุนด้วยมึงไอ้มือใครไม่รู้มือใคร หนุ่มเทคโนด้วยฉายาชอบชน เขาขโมยกล้วยไว้แล้ว
หนึ่งรายการ รายการที่150นะครับประเภท 4x400 เมตรนะครับรุ่นทั่วไปชายนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับได้แก่ คณะ ครุศาสตร์ครับ ขออภัยครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับได้แก่ วิทยาเขตแพร่นะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1นะครับได้แก่คณะครุศาสตร์ครับ และ รางวัลชนะเลิศอันดับที่1ได้แก่วิทยาเขตน่านครับ
ค่ะลำดับต่อไป4คูณ400 เมตรหญิงน้องใหม่นะคะ รองชนะเลิศอันดับที่2ได้แก่วิทยาเขตน่านค่ะรอง ชนะเลิศอันดับที่ 1 วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และชนะเลิศอันดับที่ 1 คณะครุศาสตร์ค่ะ
รายการที่ 152 นะครับ ประเภท 4x400 เมตรนะครับ รุ่นทั่วไปหญิงนะครับ รางวัลรองชนะเลิศ อันดับที่ 2 ได้แก่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่คณะครุศาสตร์ครับ และรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่วิทยาเขตน่านครับ ก็นี่ก็จะเป็นรายการสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับในการมอบรางวัลในครั้งนี้นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิธรสุขใจนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้เกียรติมามอบรางวัลนะครับ ให้แก่นักกีฬาประเภทกรีฑาของเรานะครับ ทุกรุ่นทุกประเภทในครั้งนี้เป็นอย่างสูงครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ จะประ กาศจากอาจารย์ดร.เบญจมาศเกิดมาลัยนะครับขอให้นักกรีฑาที่ชนะเลิศการแข่งขันทุกรายการนะครับมาประชุมพร้อมกันในวันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม 2556 นี้นะครับเวลา 16 นาฬิกานะครับณห้อง TE 101 นะครับโรงยิมเนเซียมนะครับ หลักสูตรวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับเพื่อเตรียมการในการจัดทีมนักกรีฑามหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา8สถาบันของราชภัฏภาคเหนือต่อไปนะครับ เรื่องที่2นะครับที่ท่านอาจารย์ ดร.เบญจมาศเกิดมาลัยนะครับฝากประกาศมานะครับก็คือขอพบอาจารย์ผู้ควบคุมทีมกรีฑานะครับ จากวิทยาเขตน่านนะครับที่จุดประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ขอประกาศซ้ำอีกครั้งนะครับ ขอให้นักกรีฑาที่ชนะเลิศการแข่งขันทุกรายการนะครับมาประชุมพร้อมกันในวันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม 2556 นี้นะครับเวลา 16 นาฬิกาตรงณห้อง TE 101 โรงยิมเนเซียม หลักสูตรวิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่อเตรียมการในการจัดทีมนักกรีฑามหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา 8 สถาบันของราชภัฏภาคเหนือนะครับ เรื่องที่2นะครับ ขอพบอาจารย์ผู้ควบคุมทีมกรีฑานะครับจากวิทยาเขตน่านนะครับที่จุดประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการมอบเหรียญรางวัลนะครับ การแข่งขันนะครับพุ่งแหลมนะครับ ประเภทลานนะครับ รายการที่ 103 นะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ นายณัฐพล ขันธศรีมา จากวิทยาเขตน่านครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ นายภูริวัฒน์พุ่มพวงจาก คณะ ครุศาสตร์ครับ และรางวัล ชนะเลิศอันดับที่ 1 นะครับ นายชาญยุทธทิพจาร จากคณะวิทยา จากวิทยาเขตน่านครับ ในโอกาสนี้นะครับ ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์คุณเรืองรอง